สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้เชิญชมสินค้าราคาประหยัดนะคะ ขอแนะนำเป็น L4018 SP นะคะสองรายการนี้นะคะ หมายเลขที่ 31 แล้วก็หมายเลขที่ 35 นะคะ ในราคานี้เลยนะคะ คันนี้ 415,000 บาท ดาวน์ 30,000 บาทนะคะ 40 SP นะคะ หมายเลขที่ 35 นะคะ 415,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาท อุปกรณ์แถมให้ฟรี 2 ชิ้นนะคะ คันนี้สนใจก็จดหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ หมายเลขที่ 35 นะคะ ถัดมาอีกคันนะคะ คู่กัน L4018 SP นะคะ คันนี้หมายเลขที่ 31 นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนปี 2563 นะคะ คันนี้ก็ไม่ใช้งาน 1,700 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์แถมให้ฟรี 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ จดหมายเลขไว้ได้เลย L4018 SP หมายเลขที่ 31 นะคะ 440,000 บาท ดาวน์ 55,000 บาทนะคะ ทั้งสองรายการนี้นะคะ มีส่วนลดให้ 5,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านทางออนไลน์นะคะ ส่วนลดทันที 5,000 บาทนะคะ สนใจก็โทรสอบถามได้ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 ค่ะ 0628622175 ค่ะ สนใจรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ เชิญเข้ามาชมได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ